ครับก็สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีแบ่งรูปลายสักนะครับลายสักเต็มหลัง ก่อนอื่นนะครับให้ทุกคนหาแบบลายสักหรือแบบที่ลูกค้าจะสักมานะครับ <coughs> นะครับเข้ามาในเว็บนี้นะครับ Pinterest นะครับ ว่าลูกค้าจะสักลายนี้ละกันครับ เป็นลายนี้เป็น <coughs> งานเจแปนิสนะครับงานเต็มหลัง เราก็บันทึกมาไว้หน้าเดสก์ท็อปครับผม สิ่งสำคัญต่อไปที่ต้องมีก็คือเว็บ Photoscape นะครับ หาโหลดตามอินเทอร์เน็ตได้นะครับโปรแกรมฟรีครับผมเข้ามาในนี่นะครับ แล้วก็ลากงานที่เราจะสักมา แล้วก็เปลี่ยนเป็นอย่างละสองนะครับ ครับ แล้วกดปุ่ม Space นะครับ กด Space อีกครั้งหนึ่งครับผม อ่ะก็จะได้ไฟล์มานะครับ ครับ แบ่งเป็นสี่รูปนะครับอัตราส่วนเท่ากันนะครับแล้วสิ่งสำคัญต่อไปก็คือ ขนาดความสูงความกว้างของหลังของลูกค้านะครับให้วัดมาให้เรียบร้อยนะครับ หลังของแต่ละคนจะอยู่ที่ประมาณ ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณสามสิบนะครับ ความสูงจะอยู่ประมาณห้าสิบสองถึงห้าสิบห้านะครับ กระดาษ เอ สี่ แต่ละแผ่นนะครับ ถ้าต่อกันนะครับความกว้างสองแผ่นจะอยู่ที่สี่สิบครับคือเหลือเฟือครับ ความสูงอยู่ที่หกสิบเหลือเฟือครับ วิธีต่อไปคือ ให้ลากรูปที่หนึ่งเข้ามานะครับ แบบนี้ครับ ลากเข้ามานะครับ เราเลือกขนาดได้นะครับอ่าผมจะตั้งไว้ที่ยี่สิบสามครับจะประมาณนี้ครับผม รูปที่หนึ่งเรียบร้อยครับกดที่ไฟล์ครับผม เอกสารเปล่า พับหน้าหนึ่งลงไปครับใส่รูปที่สองเข้าไปครับเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูรูปหนึ่งก่อน อ่ายี่สิบสามเซนติเมตรนะครับความสูง อ่ากดเข้าไปกดที่รูปแบบนะครับเราไม่ต้องเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้ครับคือเปลี่ยนตรงเนี้ย เราสามารถเลื่อนได้ไงแต่ถ้าสมมติเราใส่แรกก็คือมันจะคงเดิมแต่ตอนแรกครับยี่สิบสาม เท่าเดิมกด enter ครับผม โอเคกดไฟล์ครับผม เอกสารครับผมพับตัวนี้ลงไปครับ อ่าเอารูปที่สามมาใส่ครับผม กดรูปแบบครับ ใส่ความสูงเข้าไปยี่สิบสาม โอเคครับ เหมือนเดิมครับผมกดไฟล์เอกสารเปล่าครับผม ลากเข้ามา อ่า รูปแบบครับผมแต่ต้องต้องคลิกก่อนนะครับต้องคลิกให้ขึ้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมนี้ก่อนที่เห็นนะครับอ่า แล้วก็ใส่ความสูงเข้ามาครับยี่สิบสามครับผม โอเค นี้ก็จะได้มาเป็นสี่แผ่น ที่เท่ากันแล้วนะครับนะผมมีทริคเล็กๆน้อยๆจะบอกครับ คือเวลาตัดนะครับ ให้ตัดฝั่งเล็กออกนะครับนะครับ มันจะมีฝั่งหนึ่งที่น้อยๆนะครับ ให้ทุกคนตัดออก แล้วก็ อ่ามาดูรูปที่สอง แล้วให้เหลือฝั่งที่เยอะๆไว้นะครับ เพื่ออะไรล่ะครับ ให้ติดกาวครับผม ทากาวตรงนี้ แล้วก็เอาฝั่งที่เราตัดที่เสมอเนี่ย <coughs> มาแปะใส่ตรงนี้ครับผมทำเหมือนกันครับข้างล่างก็เหมือนกันครับ ตัดตรงนี้ออก สองฝั่งครับผม ตัวนี้ก็ตัดข้างล่างออกครับ เนี่ย ตัดให้เสมอนี่เลยครับ แล้วพอตรงนี้เราก็ทากาวตรงนี้ครับ แล้วก็เอาข้างบนที่ตัดเสมอมาแปะใส่ครับผม แล้วก็ อันนี้พูดถึงตัดครับ วิธีปริ้นครับผม กดไฟล์ครับผม พิมพ์ครับ แล้วก็ปริ้นตอนนี้ผมไม่ได้เปิดเครื่องปริ้นไว้นะครับ โอเคครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ